นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาภิทานังวารังกันทัง สีวาริจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาสุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ